สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next-Gen Everest นะครับรุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อน4ล้อนะครับมารีวิวคันให้ชมกันนะครับคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 1,894,000 บาทนะครับแล้วก็บอยทำการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวมาชมกันว่าคันนี้นะครับบอยตกแต่งอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับคันนี้นะครับทำการใส่ชุดแต่งวิกเตอร์นะครับผมก็ตัววิกเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยจะทำเป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับไฟ LED 3 จุดสีเหลืองแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวกล้องนะครับก็จะมี เก็บงานอยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางของตัวกระจังหน้านะครับก็เรียกว่า ดูเรียบร้อยแล้วก็ ไม่เกะกะนะครับ ตัวรังผึ้งด้านในนะครับจะทำเป็นสี ดำเงานะครับดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับจะมีไฟ LED deflector โทษทีครับไฟวิ่งวัน LED นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตรงชุดของ Victor เนี่ยจะมีไฟ LED นะครับ เป็นไฟดีนะครับเวลาเปิดนะก็จะเป็นสีขาวสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดของ วิกเตอร์เนี่ยด้าน ชุดแต่งเนี่ย ในส่วนของ ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยจะทำตัวข้อเข้าไปนะครับคราวนี้ทำเป็นสีเดียวรถนะครับตัดกับสีเทานะครับเทาเข้มนะแบบนี้นะครับด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวกรอบเนี่ย จะ ทำเป็นสีเทา เพิ่มมิติให้กับตัวรถของเรานะครับคันนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์กะระยะ 6 จุดนะตัว ชุดแต่งก็จะเว้าเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกจะเป็นไฟตัดหมอก LED นะครับตัวกรอบเนี่ยจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับตัวรถเองนะครับก็จะมีระบบช่วยจอดนะครับเทียบด้านข้างกับเข้าซองให้ด้วยแล้วก็ ตัวของ ไฟหน้านะครับจะมีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับพร้อมกับตัวของ ระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมกับระบบ ตัว ไฟเสริมเวลาเรา หักพวงมาลัยนะครับก็จะมีไฟเล็กๆตรงนี้นะเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ล้อแม็กนะครับมาจากโรงงานครับขอบ 20 นิ้วนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวรถจะมีกล้อง360องศาให้นะครับกุญแจ keyless นะครับแล้วก็จะมี ตัว ระบบเปิดปิด สั่งสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชันของ Ford ด้วยนะครับ หลังคาด้านบนนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็จะมี ไฟเลี้ยว นะครับ LED แบบนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับผมตัวด้านท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับแบบนี้นะแล้วก็ ตัวชุดแต่งด้านท้ายนะครับของวิกเตอร์เนี่ยจะเป็น ทำสีเทานะครับแล้วก็ตัด ขอบสี ตัดขอบสีเทาอีกสีหนึ่งนะครับคนละสีกันนะสีเทาตัวนี้นะครับจะเป็นสีเทาเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็เทาตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัดขอบนะแล้วก็ ตัว ชายด้านล่างเนี่ยจะทำ เป็นปลายท่อหลอกนะแบบนี้นะครับนะ อันนี้คือตัวของด้านท้ายอันนี้บอยให้ดูนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นนะครับกับบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ หรือว่า add ID Line บอยตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ